วันนี้นะคะ เฉลยข้อสอบคัมภีร์สุโพธาลังการะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ เนี่ย คำถามถามว่า คัมภีร์ชื่อว่าสุโพธาลังการะแสดงวิธีอะไรนี่หนึ่งคำถามนะคะใครเป็นผู้รจนาเนี่ย คัมภีร์สุโพธาลังการะแสดงวิธีประดับคำและประดับความ หรือว่าประดับคำประดับเนื้อความก็ได้ค่ะ
แสดงโทษ แสดงโทษเพื่อต้องห้ามเรา
อยู่หน้าปกเลยนะคะเนี่ย หน้าปกของบาลีประดับคำประดับความเนี่ยค่ะ ที่วันนั้นเปิดให้ดู แล้วก็ ใครเป็นผู้รจนานี่อีกห้าคะแนนนะคะพระสังฆราคิตมหาสามิเถระเป็นผู้รจนาเนี่ย ถ้าถูกสองอย่างนี้ก็ได้สิบถ้าถูกอย่างหนึ่งก็ได้ห้าค่ะ ต่อไปข้อที่สอง เดี๋ยว ดูไปด้วยเลยนะคะ เนี่ยคำถามแรก ถามว่า คำถามแรกถามว่า คัมภีร์ชื่อว่าสุโพธาลังการะแสดงวิธีอะไรเนี่ยค่ะ ศิลปะประดับคำนำอรรถรสตัวนี้ก็ได้ค่ะ วิธีแสดง ใครเป็นผู้รจนาก็ท่านพระสังฆรักขิตามา สามิเถระเป็นผู้รจนาปริเฉท ข้อสอง ในปริเฉทที่หนึ่งนี้มีชื่อว่าอะไร ในปริเฉทที่หนึ่ง เนี่ย ในปริเฉทที่หนึ่งนี้มีชื่อว่าอะไรมีชื่อว่า โพสาวโพธะนะคะ หมายความ ความ หมายความหมายว่าอะไร ความหมายว่าอะไร
โทษของบทประพันธ์
โทษของบทประพันธ์ค่ะ
ดูบัตร ไม่ดู
นี่ค่ะ ความรู้โทษในบทประพันธ์หรือว่าโทษของบทประพันธ์ความรู้ต้องมีความรู้ด้วยค่ะเพราะว่า โพธิโพธะแปลว่าความรู้ความรู้โทษเนี่ย อวโพธะแปลว่าความรู้ โทสะแปลว่าโทษความรู้โทษในบทประพันธ์เนี่ยค่ะ แล้วหมายความว่านะท่านเปรียบเหมือนอะไรเนี่ยค่ะเหมือนหญิงสาวมีตำหนิเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้กี่คะแนนคะท่าน
สาม
ได้สาม ถ้าถึกหนึ่งมีทั้งหมด ปริเฉทที่หนึ่งมีชื่ออะไรนี่คือหนึ่งคำถามก็คือ สามจุดห้า ความหมายว่าอะไรอีก สามจุดห้า ท่านเปรียบเหมือนอะไรตัวนี้ถ้าได้เต็มก็ได้หนึ่งไอ้ได้สิบคะแนนถ้าว่าผิดไปหนึ่ง หนึ่งจุดก็หักไป สามจุดห้า หรือว่าถ้าว่าถูกแค่จุดเดียวก็ได้แค่ สามจุดห้า แบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อสอง ข้อสามจงแปลคาถานี้ด้วยโวหารทนัย คาถาแรกเลยค่ะ เป็นคาถาที่ คาถาเดียวแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งนะคะ อืม นี่ค่ะ ขอพระสัทธรรมอันไพเราะ ขอพระสัทธรรมอันไพเราะเพราะเกิดในโอษฐ์ของพระเจ้ามุนี อันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย โปรดยังใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่มด้วยเถิดเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องเอาตรงเป๊ะก็ได้ค่ะเอาประมาณนี้ ก็ถือว่าได้ค่ะ ได้กี่คะแนนคะท่านอ้น สาธุค่ะต่อไปข้อที่สี่ เหตุใดท่านจึงได้รจนาคัมภีร์สุโพธาลังการนี้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์อะไรเนี่ย เหตุเพราะผู้รู้ภาษาบาลีอย่างเดียว เหตุเพราะผู้รู้ภาษาบาลีอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถรู้ภาษาอื่น เนี่ย นักปราชญ์ผู้รู้ภาษาบาลีอย่างเดียวก็ไม่สามารถใช้คัมภีร์เหล่านี้ได้นะคะคัมภีร์เหล่านั้นได้นะคะ ก็คือ เหตุเพราะผู้รู้ภาษาบาลีอย่างเดียว เพื่อประโยชน์อะไรเนี่ยเพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ว่าจะเข้าใจคัมภีร์สุโพธาลังการะนี้ได้เพราะเมื่อเขารู้ภาษาบาลีอย่างเดียว ถ้าหากว่าเขา แปลภาษแปลภาษาของ ที่ที่เป็นภาษาภาษา มาคธีเนาะภาษา ภาษาก่อนหน้านี้ ภาษาคัมภีร์ รามะสัมมะเนี่ยค่ะ เปลี่ยนจากของคัมภีร์รามะสัมมะมาเป็นสุโพธาลังการะเนี่ยเพื่อประโยชน์ว่าจะเข้าใจในคัมภีร์สุโพธาลังการะนี้ได้ ถ้าหากว่า ไม่เปลี่ยนมาผู้ที่ท่านเป็นบัณฑิตแต่ว่าท่านรู้ภาษาบาลีเพียงอย่างเดียวท่านก็ไม่สามารถรู้ได้เมื่อเปลี่ยนมาแล้วเพื่อประโยชน์ที่จะได้รู้ได้เข้าใจในเรื่องนี้นะคะ ได้กี่คะแนนคะท่านอ้น สาธุค่ะ ข้อห้า บทประพันธ์ที่แสดงไว้ในคัมภีร์สุโพธาลังการะมีกี่อย่างอะไรบ้าง สองคำถามนะคะ จะเอาสามอย่างหรือเอาสองอย่างก็ได้นะคะ เพราะตัวนี้คือ นี่ค่ะ บทประพันธ์นี้มีสามประเภทคือปัจชะ เพราะว่าไม่ได้บอกว่าพร้อมความหมายบอกว่ามีกี่อย่างอะไรบ้างเอาแค่ปัจชะคัจฉะแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเอาตัวนี้มาด้วยก็ดีค่ะ แล้วก็สามก็ วิมิสะเนี่ย ผสมปนกันหรือว่าจะเอาสองอย่างก็ได้นะ บทประพันธ์ที่เป็นคาถาแสดงไว้สองอย่างคือนิพัทธะและอนิพัทธะนะคะ คาถาประพันธ์เรื่องยาวที่มีเนื้อเรื่องต่อเนื่องกันไปหรือว่า อนิพัทธะคาถาประพันธ์เป็นเรื่องสั้น ที่มีเนื้อเรื่องไม่ต่อกัน ไม่ต่อเนื่องกันไปเนี่ยค่ะก็คือ ในเล่มนั้นมีหลายเรื่องแบบนี้ค่ะ จะตอบสามหรือว่าตอบสองก็ถูกเหมือนกันนะคะตัวนี้ ต่อไปข้อหก ในคัมภีร์สุโพธาลังการะนี้ ท่านแสดงอาลังการะไว้กี่ประเภทอะไรบ้างเนี่ยค่ะ อาลังการะท่าน สองประเภทคือสัทธาลังการะและอัฏฐาลังการะนะคะ
รู้ตัว
คะ ตอบแค่เพียงว่าสัทธาลังการะ อัฏฐาลังการะก็ได้ค่ะเพราะไม่ได้บอกว่าพร้อมความหมาย ถ้าบอกว่าพร้อมความหมายก็อีกประมาณหนึ่ง ต่อไปข้อเจ็ด ในคัมภีร์สุโพธาลังการะโทษประเภทปัทโทษมีกี่อย่างหนึ่งคำถามอะไรบ้างสองคำถามพร้อมความหมายสาม มีกี่อย่างมีแปดอย่างตอบกี่อย่างคะท่าน แล้วก็ได้ตอบไหมคะทีนี้ ได้สามจุดห้า ตอบแค่แปดก็ได้สามจุดห้า เนี่ยค่ะ วิวิรุธ
เรา
ถันตละโทษเนี่ย
ที่พ่อจะกลับได้เยอะ
เนี่ย แล้วความหมายความหมายจะเอาตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาตรงนี้ก็ได้ที่แม่ชีบอกว่าเอาตรงไหนก็ได้ ตัวข้างตัวนี้จะสั้นเวลาเปิดแบบหัวข้อเป็นหัวข้อหัวข้อนี้จะสั้นตอนแม่ชี สอบแม่ชีเอาตัวนี้ค่ะ แม่ชีมาตัวนี้แม่ชีว่ามันยาว ตอนแม่ชีเรียนแม่ชีท่องตัวนี้ สอง อัธยัตถโทษใช้บทที่มีเนื้อความเกินพอดีมีเนื้อความขยายเกินจริงคือบทวิเศษณะไม่เหมาะกับบทวิเศษยะหรือบทมีโทษเพราะใช้ศัพท์ที่มีเนื้อความเกินปกตินะคะ สาม กิริถโทษใช้บทที่มีเนื้อความเศร้าหมอง คือใช้บทเข้าใจยากหรือบทมีโทษเพราะใช้ศัพท์ที่มีเนื้อความเศร้าหมอง สี่ วิโรธิโทษ วิโรธิโทษนี่เป็นคำถามของข้อสิบอีกนะคะวิโรธิโทษใช้บทที่มีความผิดปกติโดยสถานที่กาลเวลาและศิลปะเป็นต้นหรือบทมีโทษเพราะใช้ศัพท์ผิดกาลเทศะเป็นต้นนะคะ ตอบตัวไหนก็ได้ระหว่างสีแดงกับสีสีน้ำเงินใช่ไหมท่านตัวนี้ ห้า เนยโทษขาดบทเหตุทำให้เนื้อความคลุมเครือ คือจะต้องนำบทเหตุมาเติมลงในประโยค จึง จึงจะทำให้เนื้อความชัดเจนขึ้นหรือบทมีโทษ เพราะต้องนำศัพท์อื่นมาเพิ่มจึงทำให้เนื้อความชัดเจนนะคะ หก วิเศษณาเปกขะโทษมองหาบทวิเศษณะคือต้องเพิ่มบทวิเศษณะเข้ามาจึงทำให้เนื้อความชัดเจนหรือบทมีโทษเพราะมองหาบทวิเศษณะไม่เห็นเนี่ยค่ะ เจ็ด หีนัตถโทษใช้บทที่มีเนื้อความซามคือใช้บทขยายไม่เหมาะ ทำให้อรรถด้อยค่าลง หรือบทมีโทษเพราะทำบทวิเศษยะให้ต่ำลงเนี่ยค่ะ แปด อันสุดท้าย อนัตถโทษใช้บทที่มี ใช้บทที่ไม่มีเนื้อความคือใช้บทที่ไม่มีความหมายหรือบทมีโทษเพราะไม่มีความหมายเพียงแต่ใส่ให้เต็มบาท ตัวนี้ถ้าหากจะไม่ตอบตรงนี้ไม่ได้นะคะต้องมีด้วยเพราะตัวนี้คือบท เนี่ยค่ะต้องมีคำนี้ด้วยเอาแค่นี้ไม่ได้ ก็ถือว่าไม่ผ่านต้องมีตัวนี้ให้ครบ นี่ค่ะ ข้อแปด ในคัมภีร์สุโพธาลังการะโทษประเภทวกยะ วกยะโทสะโทษมีกี่อย่างท่านตอบกี่อย่างคะ เก้าอย่างอะไรบ้าง พร้อมความหมาย <laughs> งั้นก็ สามจุดห้า วกยโทสะโทษวกยโทสะโทษของบทโทษของประโยคมีเก้าอย่าง ตรงนี้แม่ชีตกคำว่ามีไปนะคะ มีเก้าอย่างหนึ่งเอกถโทษ มีเนื้อความซ้ำกันคือใช้บทที่มีเนื้อความเดียวกันในประโยคหรือประโยคมีโทษเพราะใช้ศัพท์ที่มีเนื้อความเดียวกัน สอง ภัคลีติโทษ ผิดลำดับสรรพนามเป็นต้นหรือประโยคมีโทษเพราะเรียงลำดับศัพท์ผิด ตัวเนี้ยท่านต้องท่องให้ได้นะ เพราะของปริเฉทสองพวกนี้ก็ต้องเอาไปใช้อีก เมื่อท่านตอบไม่ได้ปริเฉทสองอาจจะออกแบบนี้อีก เพราะไม่รู้ว่าจะออกอะไรไงคะท่านปริเฉทสองตามที่ดู
เปลี่ยนคาถาเลย
แปลคาถาเลยใช่ไหม เอาได้นะท่าน
แปลคาถา ไม่ แปลแก่แปลแก่ สายแก่ก็สายแก่
ปีที่แล้วบางข้อพระอาจารย์ก็ถามว่า คาถานี้เป็น เอ่อ เป็นการแก้โทษประเภทไหน ปีที่แล้วแบบนี้ก็มีแล้วก็แปลคาถาก็มี
ว่าตรงที่ดูนี่ไม่จำเป็นคนหรือเปล่า
เพราะว่าในในปริเฉทสองคือ
อยากไปดู
มันไม่มีหัวข้ออะไรมากมายก็คือต้องเป็นแบบ อันนี้นะคะ สาม พยากินโทษมีบทใน มีบทในประโยคสับสนทำให้แปลความยากไม่รู้บทไหนสัมพันธ์กับบทไหน หรือประโยคมีโทษเพราะเรียงศัพท์ยุ่งเหยิงสัมพันธ์ยาก ตอนแม่ชีสอบแม่ชีเอาตรงสีน้ำเงินเนี่ยค่ะแม่ชีตอบพวกนี้ เพราะมันสั้น สี่ คามโทษใช้ภาษาหยาบคือใช้คำพูดของชาวบ้านที่หยาบโลนหรือ ประโยคมีโทษเพราะใช้ภาษาชาวบ้านที่หยาบโลน ห้า ยติหีนโทษ ผิดยติคือไม่เป็นไปตามยติในฉันทลักษณ์ หรือประโยคมีโทษเพราะผิดยติในฉันทลักษณ์ ฉันฉันทยติ หก กะมัจจุตะโทษเรียงลำดับเนื้อความของบทคือกล่าวผิดลำดับ เสียเสียลำดับเนื้อความของบทคือกล่าวผิดลำดับหรือ ประโยคมีโทษเพราะผิดลำดับเนื้อความ เจ็ด อติวุตตโทษใช้ความหมายที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงตามที่ชาวโลกรู้กันหรือ ประโยคมีโทษเพราะกล่าวเกินจริง แปด อเปตถโทษปราศจากการรวมเนื้อความพิเศษเข้าไว้ด้วยกันหรือ ประโยคมีโทษเพราะไม่มีเนื้อความพิเศษ เก้า อันสุดท้าย พันธพลุสโทษ มีภาษาหยาบกระด้างเพราะใช้ธนิตอักษรมากเกินไป หรือประโยคมีโทษเพราะใช้คำกระด้างด้วยธนิตอักษรนะคะ ต่อไปข้อเก้า ในคัมภีร์สุโพธาลังการะโทษประเภทวกยถโทสะมีกี่อย่างท่านตอบว่ากี่อย่างคะ หกอย่างได้หนึ่งได้สามจุดห้าอะไรบ้างได้ตอบไหมคะ พร้อมความหมาย นั้นก็ สามจุดห้า เนี่ยวากยโทสะโทษ ในเนื้อความของประโยคมี หกอย่าง หนึ่ง อปักกมะโทษ เสียลำดับความ คือจัดเนื้อความก่อนหลังผิด หรือเนื้อความของประโยคมีโทษ เพราะเสียลำดับก่อนหลัง สอง โอจิตยหีนโทษ ขาดความเหมาะสม คืออวดคุณเกินไป หรือเนื้อความของประโยคมีโทษ เพราะขาดความเหมาะสม สาม ภคลีติโทษ ผิดวิภัตติ คือ ที่ควรใช้วิภัตติเหมือนกัน แต่กลับใช้ต่างกัน หรือเนื้อความของประโยคมีโทษเพราะผิดวิภัตติ สี่ สสังสยโทษ มีความสงสัยคือใช้บทที่เข้าใจยาก หรือทำให้เข้าใจเนื้อความเป็นอย่างอื่น หรือเนื้อความของประโยคมีโทษเพราะทำให้สงสัย ห้า คามโทษ ใช้ภาษาหยาบ เหมือนคำของชาวบ้าน ตัวนี้ต้องไปแก้สองจุด ทุฏฐาลังกติโทษ หก ทุฏฐาลังกติโทษ ทำลายทั้งสัทธาลังการะและอัฏฐาลังการะ หรือเนื้อความของประโยคมีโทษเพราะเสียอลังการะเนี่ยค่ะ ต่อไปข้อสิบข้อสุดท้าย วิโรธิโทษ วิโรธิโทสะ มีกี่ประเภท ท่านตอบกี่ประเภทคะ หกประเภท อะไรบ้าง พร้อมความหมายทั้งหมดอย่างละ สามจุดห้า
ตอบประเภทหก
คะ
ตอบตอบอันสองอัน
อันสองอันใช่ไหมคะ เอ่อ ก็คิดไปตัวเนี้ยสองอันต่อหนึ่งข้อ เอ้ย เดี๋ยว ตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้สอง ตัวนี้สาม สามอันนี้ต่อสองคะแนนแล้วกันท่าน สามอันนี้สองคะแนน สามอันนี้สองคะแนน ทั้งหลังก็เหมือนกัน เอางี้แล้วกัน ถ้าว่าตอบตัวนี้ สาม เฉพาะหัวข้อนะคะ ไม่ได้รวมความหมาย ก็สองคะแนน
ต้องเชื่อมเชื่อมก่อน
ก็คือเอาแค่นี้ก็ได้ค่ะ ผิดสถานที่ ความหมายแค่ว่าผิดสถานที่ ผิดกาลเวลา เนี่ย ผิดศิลปะ โทสะวิ เทสะวิโรธิผิดสถานที่แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าได้ เอาแค่นี้ ตัวเช่นนี้คือใส่มาเฉย แบบตัวเนี้ย ญายะวิโรธิผิด ความสภาวะทางโลกและทางธรรมเนี่ยค่ะ เช่นนี้คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ พวกนี้ เพราะความหมายอยู่แค่นี้ค่ะ ผิดสถานที่ ผิดกาลเวลา ผิดศิลปะการแสดง ผิดปกติของโลก ผิดความสภาวะทางโลกและทางธรรม ผิดหลักฐานที่ยกมาอ้างอิงเนี่ยค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้ว หนึ่ง โทสะวิโรธิ ผิดสถานที่ เช่นกล่าวว่าดอกบัวเกิดบนบกเป็นต้นนะคะ สอง กาลวิโรธิผิดกาลเวลา เช่น กลาง กลางคืนเป็นกลางวัน กลางวันเป็นกลางคืน สาม กะลาวิโรธิผิดศิลปะการแสดง เช่น ผิดท่าทาง ผิดจังหวะ แบบจังหวะต้องเร็วก็เป็นจังหวะช้าอะไรเป็นต้นนะคะ สี่ โลกะวิโลกะวิโรธิผิดปกติของโลก เช่นไฟ บอกไฟว่าเย็น แก่นจันทร์ว่าร้อน ต้นประดู่ว่าไม่มีแก่นเป็นต้นนะคะ ห้า ญายวิโรธิผิดความสภาวะทางโลกและทางธรรม เช่น เห็นว่ารูปเป็นนาม เห็นว่านามเป็นรูป หก อาคมะวิโรธิผิดหลักฐานที่ยกมาอ้างอิง เช่น กล่าวเอาเองกลับบอกว่าเป็นพุทธพจน์ หรือมาจากคัมภีร์ต่างๆนะคะ รวมคะแนนเลยค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
หกสิบแปด
หกสิบแปด สาธุค่ะ เกิน เกินเกณฑ์ของพระอาจารย์ พระอาจารย์ตั้งเกณฑ์ไว้ รุ่น รุ่นแม่ชีคือ หกสิบห้า รุ่นท่านก็น่าจะ หกสิบห้า เหมือนกันใช่ไหมท่าน จ้า ทีนี้ก็
ให้ ประกาศ